ขับรถอะไรอยู่
รถเราเหรอ
เออ
รถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
ไหนชวนหน่อยสิ
อยากดูจริงเหรอ งั้นโชโนแชท มาเลยมาเลย จับตาดูให้ดี
My life be like, ooh, yeah. My life be like, ooh, yeah. Yeah. My life be like.
พอดีมีคนอยากให้รีวิวเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เครื่อง3,200นะครับ ลูกก้านข้อครบนะครับ ลูกแคมมีหมด โบ F55 นะครับ แต่ไส้06นะ เกียร์นาวาร่า อะไรอีกอะ เฟืองท้าย 3.0 ลิมิเต็ด 80 โอเค เป็นรถตาหวาน